Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับผมต้นณัฐนนท์ดวงสูงเนินครับ
สวัสดีครับผมอิงเจียสิทธิ์อัศวกุลครับ
กลับมาอยู่กับรายการ Starstuff เรื่องเล่าจากดวงดาวนะครับ วันนี้มีข่าวอะไรครับคุณอิง
เป็นหนึ่งในข่าวที่น่าสนใจครับคุณเติ้ลคือดาวเทียม
อืม
Star Cloud หนึ่ง
ครับ
ขึ้นไปปฏิบัติภารกิจบนอวกาศครับโอเคมันอาจจะดูเป็นข่าวปกติที่ว่าโอเคมันก็มีดาวเทียมอีกดวงหนึ่งขึ้นไปทำภารกิจบนอวกาศเนอะ
อ่า ครับ
แต่ดาวเทียมดวงนี้เป็นหนึ่งในความร่วมมือระหว่างบริษัทชื่อ Star Cloud ที่เป็นสตาร์ทอัพด้านอวกาศ
ครับ
กับ NVIDIA ครับ
อืม
ซึ่งดาวเทียมดวงนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่า proof of concept ว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะสร้างศูนย์ข้อมูลบนอวกาศรอบวงโคจรของโลกครับ
อืม ครับ ก็คือทำ Data Center ในอวกาศ
ถูกต้องครับคือการทำ
อืม
Data Center ในอวกาศครับคุณเติ้ลข่าวนี้เลยเป็นข่าวที่น่าสนใจมากระดับหนึ่งและมีความเป็นไปได้สูงที่อนาคตเราจะมีอีกอุตสาหกรรมใหม่ในอวกาศคืออุตสาหกรรม Data Center
อืม
อืมแต่วันนี้เราจะมาพูดเจาะลึกในสิ่งที่เรียกว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะมีอุตสาหกรรม Data Center ในอวกาศมันน่าสนใจแค่ไหนแล้วมันจะแย่งส่วนแบ่งการตลาดอุตสาหกรรม Data Center บนโลกได้มากแค่ไหนกัน
อืมบนโลก ครับ โอ้
นะครับ
ผมว่าน่าสนใจมากเนี่ยประเด็นนี้ เพราะว่าช่วงหลังๆเนาะที่เราบอกว่า โอ้ข้อมูลล้นโลกไปหมดแล้วนะครับ มี เอ ไอ เอ ไอ เลยแบบพัฒนา โอ้โห เดี๋ยวนี้แบบของถูกอัพขึ้นไปบนคลาวด์กันเยอะแยะเต็มไปหมด ก็มีคนบอกว่าไปสร้าง Data Center ใต้ทะเล ไปสร้างบนอวกาศ ไปสร้างในอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมด อ่ะ เรามาฟังกันว่าบนอวกาศมันจะ work จริงหรือเปล่าคุณอิง
จริงๆผมเป็นคนที่ผมขอพูดพื้นฐานผมก่อนละกันผมเป็นคนที่จะขัดแย้ง
อืม อืม
เมื่อบอกว่าอยากสร้าง Data Center บนอวกาศมันเป็นสิ่งที่มีความเป็นไปได้
อืม
สูงมากที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมครับแต่ผมจะบอกว่าแล้วคุณจะแก้ปัญหากับรังสียังไง bit flip มันเยอะ
อืม ครับ
มากๆนะ
ครับ
คุณเห็นไหมแบบเอาแค่แบบ Curiosity สิ bit flip ไปกี่รอบแล้วดู
อืม ครับ
Juno สิ bit flip กี่รอบแล้วยานแต่ละลำ
ครับ
bit flip ไปกี่รอบแล้ว
ครับ
การ bit flip มันเป็นเรื่องปกติมากเลยในในงานอวกาศคือคุณไปอยู่บนนั้นนะคุณจะเจอสิ่งที่เรียกว่า
บิด อืม
soft error เกิดจากการที่ตัวอนุภาคพลังงานสูงมันวิ่งชนคอมพิวเตอร์ของเราและทำให้ตัวบิตข้อมูลที่อยู่ในแรมมันเปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่ง
ครับ ครับ
หนึ่งเป็นศูนย์แบบนี้ได้ง่ายมากๆเลย
อืม ครับ อืม
ทำให้ข้อมูลตรงนั้นอ่ะมันเสียหาย
อืม
และส่งผลให้การคำนวณต่างๆหลังจากนั้นอ่ะมันจะเสียหายเป็นทอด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 ตามไปด้วย
อืม ครับ
มันจะเจอเยอะมากในช่วงที่เรียกว่าพายุสุริยะอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าดาวเทียมหลายๆดวงในเวลานั้นอ่ะมันจะต้องทำการปิด
อืม อืม
การทำงานนะเพื่อป้องกันไม่ให้ยานมันพังแล้วก็แบบกลับมาเปิดตัวเองอีกทีนึงหลังจากที่ reset ตัวเองอีกทีนึงหลังจากที่ตัวพายุสุริยะมันผ่านไปแบบเนี้ยซึ่งสิ่งเนี้ยถ้ามันเกิดขึ้นกับ
ครับ อืม reset ตัวเองอืม ผ่านไปแล้ว
Data Center จริงอะ
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่า
ครับ
มันใหญ่คุณนึกภาพว่า Data Center ปิดเพราะว่าอะไรอ๋อพายุสุริยะมานะเราต้องปิดก่อนอย่างเงี้ย
อืม อ่าโอเค ครับ
มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ไหมสมมติคุณอยากเข้า
ครับ
Facebook วันนี้แล้วคุณเข้าไม่ได้อย่างเงี้ย
เออเออรูปไม่โหลดทำไมอ๋อ Data Center ปิด
รูปไม่โหลดทำไง อ๋อ Data Center ดับอยู่เงี้ยมันก็ไม่ได้
ครับ
โอเค แต่เราจะมาคุยกันว่าแล้วทำไมเขาถึงเชื่อ
อืม
ว่าเขาจะทำ Data Center ในอวกาศได้กันดีกว่าครับคุณเติ้ล
เออ อ่าอ่าถ้าคุณถ้าคุณไม่ค่อย buy บนอวกาศเท่าไหร่คุณ buy วิธีไหนใต้ทะเลเหรอ
ผมบายวิธีไหนมากที่สุดเหรอ
หรือว่าก็บนโลกนี่แหละแต่ว่าก็ไปสร้างโรงงานผลิตพลังงานดีๆเอา Green Energy
ผมบายใต้ทะเลเหมือนเดิม
อ่าใต้ทะเล
ผมบายใต้ทะเลถึงแม้ว่า ผมก็ไม่ได้บายเท่ากับการตั้งบนดินธรรมดาเพราะว่า
อืม
จริงๆผม buy ไอเดียที่บอกว่าสร้าง Data Center เป็นอยู่ตามใต้ถุนบ้านทุกคน
โอ้ decentralized
ตามแบบ ใช่คือตามแบบว่าพื้นที่ที่มันฤดูหนาวเขาหนาว
อ๋อ
แล้ว Data Center มันสร้าง generate ความร้อนถูกปะเขาบอกว่าเออเนี่ยเป็นฮีเตอร์ในบ้านแต่ว่ามันก็จะยากในการจัดการในการซ่อมบำรุงอ่าในเรื่องไฟฟ้าดับความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเอามันก็ยากการรวมศูนย์มันง่ายกว่า
ความปลอดภัย อืมก็แบบปลวกเข้าไปแบบกัดใส่แลนอะไรเงี้ย
ปลวกบ้านใครกับสายแลนคุณ
<laughs> ปลวกยุคใหม่ปลวกกินสายแลน
คือปลวกอ่านหนังสือเนี่ยผมยังไม่ว่านะปลวกกินสายแลนผมว่ามันเกินไปนิดนึงอะ
โอเค อ่าครับอ๋อบนอวกาศบนอวกาศ work อะไรไม่
โอเค เป็น
work
เอาจริงๆเราต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าทุกวันนี้เวลาเราฟังข่าวเศรษฐกิจใช่ไหม
อ่าฮะ
เราจะเจอประโยคพูดบ่อยๆมากเลยว่าตอนนี้ Data Center เป็นอุตสาหกรรมที่โลกกำลังจับตามองและต้องการสูงมากๆ Data Center มันเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้ทรัพยากรสูงมาก
ครับ
มันใช้ทั้งไฟฟ้า ใช้ทั้งน้ำ
อืม
น้ำในการระบายความร้อนใช้คนในการ operate สูงมากใช้
อืม
facility สูงมากพื้นที่ใช้เยอะมากเอาอย่าง
อืม
Data Center ของ Google ที่ Iowa
อืม
คุณเชื่อไหมว่าที่นั่นอ่ะใช้ไฟฟ้า แบบ ให้ลองทายว่ากี่กิกะวัตต์
โอ้ อ่ะถ้าถ้าถ้าเอาเมืองใหญ่ๆสักเมือง เมือง กลางๆแล้วกัน ต่างจังหวัดสักจังหวัดเนี่ยผมว่าสักจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยอ่ะจังหวัดเล็กๆอาจจะไม่ใหญ่มาก น่าน อะไรเงี้ย
เขาคาดการณ์ว่าใช้อย่างน้อยหนึ่งร้อยเมกะวัตต์แล้วอะ
หนึ่งร้อยเมกะวัตต์
คือมันน่าจะพอๆกับ เชียงรายทั้งจังหวัดอะไรอย่างนั้นอะ
โอ้
คือมันใช้ปริมาณขนาดนั้นอะซึ่งจริงๆ Data Center อะเราสามารถพูดว่ามันคือคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุด ในโลกและก็เป็นคอมพิวเตอร์ที่แรงที่สุดในโลก
อืม อืมอืม
พูดง่ายๆว่า Frontier Aurora อะไรพวกนั้นอะเทียบไม่ติดเลย
ครับ
เทียบไม่ติดเลยนะ ด้านทั้งเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานการกินไฟการระบายความร้อนจำนวนคน
อืม
operate จำนวนคอมพิวเตอร์ที่อยู่ข้างในนั้น เทียบไม่ติดเลย และเวลาเรามอง Data Center เราชอบมองเป็นอาคารจริงๆไม่ใช่อาคารมันควรมองเป็นคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง
อืม
ที่มีอาคารเป็นเคสคอมพิวเตอร์และคอมพิวเตอร์ก็อยู่ข้างในเคสนั้นอีกทีนึง
อาคารเป็นเคส แล้วก็มีระบบนั่นแหละก็ระบบทุกอย่างที่เรารู้จักกันระบบระบายความร้อนคอมพิวเตอร์เราต้องมีระบายความร้อนมีพัดลมพัดลมบางคนติดชุดน้ำนั่นแหละไอ้ชุดน้ำของ Data Center มันก็คือระบบน้ำ
น้ำหล่อเย็นแบบ
หล่อเย็นที่มีทะเลสาบอยู่ข้าง
ต้องพูดว่าเหมือนกับ
อืม
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์มีหอหล่อเย็นขนาดใหญ่อยู่อย่างนั้น
เออใช่ใช่ ครับ
นั่นคือสิ่งที่ Data Center เป็นมันคือคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องที่ใหญ่มากๆและกินไฟเท่ากับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หนึ่งโรง
อืม ครับ อืม
แบบนั้น นี่นี่คือสิ่งที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ และมันจะเป็นมากกว่านี้เรื่อยๆ เพราะว่าโลกต้องการ Data จำนวนมากขึ้น
ครับ
เอาง่ายๆเราทุกวันนี้เราก็อัพ status ลง Facebook ลง
อืม
X Twitter ลงเว็บของเรา
คุณโพสต์รูปทุกวันคุณลง story วันละกี่ story
อืม
นะครับปีหนึ่งคุณลงไปเท่าไหร่คนทั้งโลกลงเท่าไหร่
Data เยอะขนาดไหนแล้วคุณอย่าลืมว่าคุณต้อง
อืม
subswitching ข้อมูลพวกนี้เข้าไปที่ศูนย์ข้อมูลต่างๆ คุณต้องมีคอมพิวเตอร์ประมวลผลที่เป็น infrastructure ที่ประมวลผลเร็วขนาดไหนในการทำให้ทุกอย่างมันอัตโนมัติ
อืม ครับ อืม
แบบที่พวกคุณใช้กัน อย่าลืมว่าแล้วคนมาเรียกดูอีกอะอ่ะอย่างคนดู
อืม
YouTube อย่างเงี้ย คนดู Story ไอ จี ของคุณอย่างเงี้ย
อืม
วิ่งเข้าวิ่งออกวันหนึ่งขนาดไหน
ครับ
กี่เพตาไบต์ต่อวัน
อืม
นี่ข้อมูลระดับเพตาไบต์แล้ว ไม่ใช่ข้อมูลระดับแบบเทราไบต์ที่เราใช้กันอย่างเงี้ย
ผมปิดเน็ตก่อนช่วยโลก <laughs> ช่วยโลกช่วยโลกใบนี้ไว้
<laughs> นั่นแหละครับ แล้วตอนเนี้ยมันไม่สามารถขยายแค่ในอเมริกาได้แล้ว
อืมอืม
หรือในพื้นที่เป็นแบบว่าเมืองใหญ่ๆของโลกได้แล้ว ตอนนี้มันต้องเริ่มกระจายไปพื้นที่ต่างๆ แล้วก็เลยมีแนวคิดอย่างเช่นว่า เป็นไปได้ไหมที่เราจะเริ่มขยายไปในพื้นที่อย่างเช่น ไปตั้งกลางทะเลทรายซาฮาราได้ไหม
อืม
เพราะว่าก็ใช้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบตั้งแผงโซลาร์เซลล์ใหญ่ๆเลย
อืมอืมอืม
แล้วก็ตั้งโรงงานใหญ่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามาตั้งในพื้นที่ที่เริ่มมีความหนาแน่นสูงขึ้นมา เช่นอ่าอาจจะได้ยินข่าวเรื่องของ Amazon Web Server เนี่ยมามาสนใจตั้งศูนย์ข้อมูลในเมืองไทยแบบนี้
อืม
เพื่อรองรับปริมาณงานในพื้นที่ Southeast Asia มากขึ้นแบบเนี้ย
ครับ
ทั้งหมดเนี้ยมันก็เกิดจากการที่ว่าเราเห็นความสำคัญแล้วว่าตอนเนี้ย Infrastructure ด้าน ไอ ที ของเรามันเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
มากๆ ก็เลยเริ่มหาไอเดียใหม่ๆว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะตั้งศูนย์ข้อมูลแบบไม่ต้องมีคน operate
อืม
ทำไมถึงคิดอย่างนั้น เพราะว่าเรามีไอเดียหนึ่งว่าถ้าเราตั้งบนพื้นอะเราต้องใช้ทั้งพัดลมทั้งอากาศทั้งหอหล่อเย็น
อืม
ทุกอย่างในการในการ operate มันลดความร้อนของมัน เป็นไปได้ไหมที่เราจะทำให้มันอยู่ใต้น้ำก็เลยเกิดเป็นไอเดียของ Microsoft ที่เขาอยากทดลองไอเดียว่า
อ่า
ถ้าเราเอาคอมพิวเตอร์จำนวนมากอัดเข้าไปในถังหนึ่งถัง
อ่า
แล้วปิดผนึกมัน แล้วก็เอามันมาอยู่ใต้น้ำเลยอะ
อ่า
มันจะทำงานได้ไหม มันจะพังไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์ Nautic ขึ้นมาที่ตัว Microsoft ไปลองตั้งในชายฝั่งบริเวณ North Sea
ครับ
อืมขึ้นมา
เย็นเย็นเลยอ่า
เย็นๆเลยอยากรู้ว่าถ้าอยู่เย็นๆเป็นยังไง
ครับ
ซึ่งผลสุดท้ายอ่ะหลังจากที่เขาเอาไปแช่อยู่ในนั้นนานหลายปีอ่ะผมพูดอย่างนี้เลยว่าแช่อยู่ในนั้นนานหลายปีอ่ะขึ้นมามีแต่สาหร่ายติดขึ้นมาเออมีแต่แบบว่าสัตว์อะไรไม่รู้สร้างโคโลนีเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม
ผลปรากฏคือ Data Center นั้นอ่ะ พังน้อยกว่า Data Center ปกติ แปดเท่า
อื
เพราะเหตุผลเขาบอกว่ามันไม่มีใครไปรบกวนเขาอะมันไม่มีอย่างเช่นแบบว่าคนเดินมี
ม อ๋อ
แรงสั่นสะเทือนจากรถ
อ่ารถบรรทุกไปวิ่ง
บรรทุกอ่าอะไรอย่างเงี้ยหรือ
หรือคนไปสะดุดสายไฟทำฮาร์ดดิสก์แตก
ถูกต้องเขาบอกว่าปัญหาหลักของ Data Center ที่พังคืออะไร
จริงเหรอ
คือคน operate นั่นแหละที่ทำพังอย่างเช่น
เออเหรอ
แบบที่คุณเลยบอกว่าสะดุดสายไฟสะดุดอ่าสายแลนหรือแบบว่าไปอะไรอะไปแงะเครื่องข้างๆแล้วเครื่องข้างอีกเครื่องนี้มัน
<laughs> สะดุดสายไฟฮาร์ดดิสก์แตก
operate อยู่มันพังอย่างเงี้ยนี่คือปัญหาหลักของ Data Center ดังนั้นเขาเลยเชื่อว่าถ้าเราสร้างคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่มากพอรองรับมากพอว่าโอเค
อื ม
ตู้นี้มีสักสิบเครื่องแล้วกัน เราจะ run ทั้งหมดสิบเครื่องพร้อมกัน สมมติ run ไว้ก่อนแปดเครื่องหนึ่งเครื่องพัง run เครื่องข้างๆต่อไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันคุ้มกว่าการให้คน operate
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นนี่มันคือแนวคิดของงานอวกาศเลยนี่คุณอิง
อ่าถูกต้อง
auto แล้วก็
ใช่
ทำระบบ redundant อะไรก็ว่าไป
ถูก หลังจาก proof of concept ตัวนี้ไปได้แล้วอะแน่นอนมันก็มีการต่อต้านจาก
ครับ
เอ็น จี โอ ว่า เอ้ย มันไม่ดีนะ เพราะอะไร เพราะว่าการที่คุณไปปล่อยความร้อนในพื้นที่ที่มันเป็นน้ำทะเลเย็นจัดนะ
อ๋อ
เพราะว่าเรารู้ใช่ไหมครับว่าใต้ทะเลลึกในบริเวณเบสซีอ่ะก็คือแบบก้นมหาสมุทรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันน้ำเย็นกว่าข้างบนนั้นเยอะมากเลย แล้วการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอ่ะ
อ๋อ
มันอาจจะทำให้การไหลของกระแสน้ำมันเปลี่ยนไป
น้ำเปลี่ยนไป อ่าทำให้
ซึ่งอันนี้อาจจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงมากๆ
ต่อทั้งสัตว์แล้วก็ทั้งเอ่อ climate
บนโลกเลยทั้งโลกเขาบอกว่าสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ
อืม
climate ทั้งโลกได้เลย
อืม
ดังนั้น ก็เลยเกิดแนวคิดใหม่ว่าโอเคงั้นไม่ทำใต้ทะเลแล้วงั้นทำนอกโลกเลยแล้วกัน
อ่าไม่มีใครมาด่าแล้ว
ไม่มีใครมาด่าแน่นอน
เป็นสุญญากาศ
ก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่างั้นเราจะจับจองพื้นที่ ข้างนอกนั้นได้ไหมขึ้นมาครับ
อืม
ก็เลยเกิดเป็นไอเดียของสตาร์ทอัพหลายๆสตาร์ทอัพหนึ่งนั้นคือ
ครับ
Star Cloud ขึ้นมาครับ
อืม
Star Cloud ก่อนหน้าเนี่ยชื่อบริษัทชื่อ Lumen
อือฮึ
ก่อนจะแปลงชื่อมาเป็น Star Cloud
ครับ
ก็คือ ฉันมีความฝันว่าจะสร้าง Data Center ที่ใช้ไฟฟ้า ห้า กิกะวัตต์ ห้า กิกะวัตต์นี่มันคือเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก
แล้วมาอยู่ในอวกาศ
อ่าฮะ
ซึ่งมันจะเป็นแบบ คุณนึกภาพว่ามันคือสถานีอวกาศ แต่มันไม่ใช่สถานีอวกาศ
เออ
มันคือคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องที่มีไม่มีพื้นที่แผงโซลาร์เซลล์ขนาด สี่คูณสี่ กิโลเมตรมันใหญ่มากเลยนะ
อืม ใหญ่มาก
มันใหญ่กว่าสถานีอวกาศนานาชาติอีกนะ
คือ คือผมเห็นคลิปที่เป็น render อะที่ที่มันใช้ Starship อะของ SpaceX อะขนเอาตู้ขึ้นไปอะแล้วแบบตอนถอยออกมาโห solar array ใหญ่มาก
พูดงี้นะ Starship มันคือตึกหนึ่งตึก
เออ Starship ใหญ่อยู่แล้วนะ
แล้วคุณเอาสิ่งที่ <laughs> เฮ้ยถ้ามันใหญ่กว่าตึกหนึ่งตึกอ่ะ มันแบบโอ้ มันใหญ่มากเลย นั่นคือแนวคิดของเขา โดยเขาเชื่อว่าเขาจะโดย operate ทั้งหมดแล้วอ่ะ จะราคาถูกกว่า operate บนโลกสิบเท่า มันขี้โม้มากเลย ผมพูดประโยคนี้เลยว่าผมฟังไอเดียนี้ครั้งแรกมันขี้โม้มากเลย เพราะว่าอะไร คุณอย่าลืมว่าคุณต้องส่งมันขึ้นไปด้วยจรวด
เออ
การส่งขึ้นไปด้วยจรวดมันราคาแพงมาก แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณสามารถ
อืม
operate ทั้งหมดนี้โดยไม่ต้องใช้คนแม้แต่คนเดียวบนอวกาศ และราคาถูกกว่าสิบเท่าได้
คือมันต้องทำกี่ปีถึงได้คุ้มทุน
ใช่ ยังไม่รวมปัญหาที่จะเจอจุกจิกมากมายต่อไปนั้น
อ่าแล้วแบบว่าคุณบอกว่าคุณไปกางแผงโซล่าอะไรใหญ่ขนาดนั้นมันมันจะไม่กระทบกับอวกาศจริงดิอย่างเช่นทุกวันนี้ก็ยังมีข่าวอยู่ว่าเศษขยะอวกาศนักบินอวกาศไม่ได้กลับบ้านบ้างหรือไม่รู้มีดาวเทียมใครก็ไม่รู้ไปชนตู้มขึ้นมา
หนึ่งในโจทย์หลักมากเลยสำหรับการทำ Data Center ในอวกาศคืออะไรคุณเติ้ล delay
อ่าถูกต้อง
delay มันจะเยอะ เพราะอะไร บนนั้นมันสูงกว่าบนโลก
ครับ
คือต่อให้คุณอ้อมทวีปอะมันก็ยังใช้เวลาน้อยกว่าการที่คุณส่งข้อมูลขึ้นไปแล้วลงมา
อืมอืม ขึ้นไปกลับลงมา
เนี่ยคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของการทำ
ใช่
Data Center บนอวกาศ คือคุณจะจัดการปัญหา delay ยังไง
ครับ
วิธีแก้ปัญหาเขาก็จะบอกว่าก็ใช้ Low Earth Orbit
อ่า
มันก็จะเร็วขึ้นเหมือนสิ่งที่
มันก็เร็วขึ้นอยู่แล้วอ่า Starlink ทำ
Starlink มันเป็น แต่มันก็สู้กับการตั้ง Data Center บนโลกไม่ได้อยู่ดี
ใช่
เหมือนกับสมมติคุณอยากเข้าเว็บไซต์สักเว็บหนึ่งเดี๋ยวนี้
อืม
ถ้าคุณต้องรออีกสักแบบประมาณครึ่งวินาทีคุณก็แทบรอกันไม่ได้แล้ว
อืม
โหลดรูปรอครึ่งวินาทีก็รอกันแทบไม่ได้แล้วทุกวันนี้
โหแต่ผมว่าถ้าถ้าพูดถึงเรื่องเรื่องของอินเทอร์เน็ตบนบน low Earth orbit เนี่ยก็ต้องบอกว่า Starlink นี่คือวิสัยทัศน์เขาไปไกลมากแล้วคืออย่างน้อยอะอย่างน้อยละกันคือผมคงพูดได้ไม่เต็มปากหรอกว่าตอนนี้ Starlink มันเร็วกว่าอินเทอร์เน็ตบนโลกเพราะว่าเราวาง infrastructure อินเทอร์เน็ตบนโลกกันมาแบบกี่ปีแล้วอะแบบสามสิบสี่สิบปีอะแล้ว
สี่สิบปี
Starlink อะ Starlink ทำมาห้าปีอย่างเงี้ยแล้วคุณสามารถสร้าง network ได้ขนาดนี้อะแบบปล่อยไปแล้วหมื่นดวงอะ
อืม
แล้วโอเคเรามีเราเหมือนเหมือนเหมือน space อะขึ้นไปเดินสายไว้เรียบร้อยแล้วอะเหมือนคุณไปเดินสายรอไปแล้วอะแล้วก็รอคนมาแบบมาแค่จิ้มสายอะ
ใช่มันคืออย่างนั้น แล้วสิ่งนี้จะกลายเป็นแบบ Data Center ที่ Low Earth Orbit
อืม
ซึ่งโอเค เราเราลองพูดอย่างนี้ก่อนว่า สุดท้ายแล้วถามว่าในในในเชิงคอนเซปต์อะผมเชื่อว่า
อืม
Data Center นั้นจะไม่ใช่ Data Center ในการเก็บข้อมูลของตัวเว็บไซต์
ทั่วๆไปที่เราใช้กันอยู่
ใช่ หรือว่าเป็นแบบว่าเซิร์ฟเวอร์เกม
เหรอ
เซิร์ฟเวอร์เทรดตลาดหลักทรัพย์อย่างเงี้ยคงไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนเพราะว่า
อ่าอ่า เรายังคงต้อง rely กับที่อยู่บนโลก
ใช่ เพราะว่าอะไร เพราะว่า delay มันไม่ทัน
อ่าฮะ
แน่นอนมันการขึ้นไปแล้วลงมาไม่ทัน แต่ถามว่าจะไปอยู่กับ Data Center แบบไหน จะเป็น Data Center ในการประมวลผลบางอย่าง เช่น เทรน เอ ไอ
อืมฮึ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายบนนั้นน่าจะถูกกว่าอย่างแรกคือไฟฟรี
อ๋อ
ไฟฟรีจากแสงอาทิตย์ แล้วก็การทำความเย็นง่ายกว่า
อืมครับ
เพราะคุณสามารถใช้ radiator ในการทำความเย็นได้
อืม ครับ
คุณไม่ต้องมานั่งแบบว่าออกแบบ infrastructure ในการทำความเย็น ซึ่งเขาบอกว่าแค่การใช้ radiator ก็เพียงพอแล้วสำหรับการ
อ่า
รองรับกับปริมาณคอมพิวเตอร์ระดับนั้น
ครับ
ที่จะใช้งาน
ก็เหมือนยานอวกาศทั่วไปยานอวกาศนี่มันมันด้านที่โดนแสงมันร้อนมากนะเออแล้ว
อืม
radiator มันก็ทำงานมันก็ถ้าออกแบบมาดีก็ไม่ได้มียานลำไหนพังเพราะว่าร้อนเกิน
ใช่ เขาบอกว่าเขาทำได้
อืม
และเขาสามารถจัดการกับปัญหาพวก error correction ได้
ครับ
และเขาก็มั่นใจว่าคอมพิวเตอร์เขาจะไม่พัง
อ่า
นั่นคือสิ่งที่แบบผมว่ามันน่าเหลือเชื่อมาก
โอเค
โอเคเขาอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะสร้างการ์ดจอ ซี พี ยู
ครับ
ที่มันสามารถทนทานต่อรังสีขึ้นมา แต่ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจุดนั้นมันคุ้มทุนหรือเปล่า อืม
ทำให้ผมนึกถึงเรื่องที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้โอเคผมนึกถึงสองประเด็นประเด็นแรกที่ผมกำลังจะพูดถึงว่าจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ storage ปัญหามันอยู่ที่การประมวลผลมากกว่าคือคุณจะตั้ง
ถูก
hard disk เอส เอส ดี อะไรบนโลกคุณก็ตั้งไปเถอะเพราะถ้าคุณไปจับดูส่วนที่ร้อนที่สุดของคอมพิวเตอร์คุณนะมันไม่ใช่ เอส เอส ดี แต่มันคือ ซี พี ยู อืม เอส เอส ดี มันไม่ได้ร้อนมันก็แบบอ่ะข้อมูลวิ่งเข้าวิ่งออกอะไรแต่ว่าสิ่งที่ร้อนก็คือตัว ซี พี ยู ที่จะบอกว่าเอ้ยคุณวิ่งไปเอาข้อมูลอันนี้มาดีกว่าอ่านั่นคือสิ่งที่เป็นปัญหาดังนั้นเราก็เอาส่วนที่เป็น processing ขึ้นไปไว้บนอวกาศแล้วฮาร์ดดิสก์คุณก็อาจจะเก็บไว้บนโลกหรือคุณก็จะบอกว่ามันก็จะมีคอขวดระหว่างการที่ข้อมูลมันวิ่ง
ก็ มันก็จะมีคอขวดดังนั้นเขาก็จะมี
อืม
storage ขนาดยักษ์อยู่บนนั้นอยู่ด้วยเหมือนกัน
อ่าแต่ก็อาจจะไม่ได้เก็บถาวรบนนั้น
ไม่มีใครรู้ว่าเขาออกแบบยังไง
อ่าโอเค
เพราะว่ายังเป็นเชิงคอนเซปต์อยู่
ครับโอเคอันนี้คือข้อแรกที่ผมตั้งข้อสังเกตอันที่สองก็คือผมมองว่าก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันเรื่องว่าสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ของเราที่เป็นเซมิคอนดักเตอร์มันกำลังสร้างปัญหาให้เราแม้ว่ามันจะมีมีประโยชน์คุณประโยชน์มหาศาลแต่ว่ามันก็นำมาซึ่งปัญหาต่างๆมากมายเมื่อไหร่เราจะ move on ไปที่เทคโนโลยีอย่าง optical
ไม่รู้
ก็ไม่รู้
<laughs> ไม่มีใครรู้เพราะ
แปลว่าจริงๆแล้ว optical เนี่ยมันก็จะไม่ได้สร้างปัญหาในแบบที่ซิลิคอนสร้างอยู่ดีเพราะว่าความร้อนก็
ความร้อนเยอะนะ
เหรอ
ความร้อนเยอะนะ ความร้อนเป็นอย่างนี้คุณเติ้ลความร้อนถ้าพูดถึงในเชิง optical computer เนี่ย ความร้อนมันเกิดในระดับแบบไม่กี่วัตต์จริงแต่มันทำให้เกิดการขยายตัวของ
ครับ material
material และมันทำให้ค่าทางทัศนูปกรณ์มันเปลี่ยนแปลงไป
อืม ครับ
เหมือนกับปัญหาที่กล้องยูคลิดเจอ
อ่าพวกกล้องโทรทัศน์ต่างๆที่บอกว่ากระจกเพี้ยนกระจกอะไรก็ไม่รู้
ใช่ นั่นคือเหตุผลหลัก แล้วอย่าลืมว่าพวกเนี้ยมันอยู่ในชิปที่ขนาดแบบเล็กกว่าแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดอะ
ครับ ครับ
การที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแค่เล็กน้อยอะมันทำให้มันไม่เสถียรไม่สามารถทำงานได้เนี่ยแหละคือปัญหา
อืม เข้าใจละ
ยังมองไม่ออกว่าเมื่อไหร่ที่ตัวเทคโนโลยีขั้นถัดจากเซมิคอนดักเตอร์จะสามารถทำงานได้จริง ตอนนี้มีอะไรได้ก็คงต้องใช้กันไปก่อนแบบที่ผมพูดกัน
อืม อ่า เราเราก็ยังยังโฟกัสกับไอ้เจ้า Data Center บนอวกาศไปก่อน
อืม เป็นโจทย์ที่ดีครับ ทีนี้เรากลับมาดูว่าแล้วข้อมูลอะไรที่เขาสนใจกันบ้างดีกว่า
อืมอืม
อันดับแรกคือประมวลผล เอ ไอ
ครับ
เราคิดว่าการ train เอ ไอ บนอวกาศน่าจะดีกว่าการ train บนโลก เพราะว่าพลังงานฟรี ทำความเย็นฟรี ปัญหานู่นนี่นั่นไม่มี นี่คือสิ่งแรก และเราก็เชื่อว่า เอ ไอ สามารถ run บนนั้นได้
อืม
เช่น run ตัว ChatGPT บนนั้น
อืม
run ตัว Gemini บนนั้น หรือว่าเอาข้อมูลดิบที่ได้จากดาวเทียมสำรวจโลก ส่งมาที่ตัวนี้และประมวลผลเรียลไทม์และค่อยส่งกลับบนโลก เพราะตอนนี้เรามีคอขวดที่ใหญ่มากของการสำรวจอวกาศหรือการสำรวจโลก คือการที่ต้องรอข้อมูลจากตัวยานอวกาศหรือดาวเทียม ส่งกลับมาบนโลกเพื่อประมวลผลบนโลก และค่อยแจกจ่ายให้นักวิทยาศาสตร์ต่างๆ ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราสามารถทำตั้งแต่บนวงโคจรได้ มันจะลดคอขวดตรงนั้นไปได้มาก เผลอๆคอมพิวเตอร์บนนั้นอาจจะแรงกว่าคอมพิวเตอร์ที่อยู่บน Data Center บนโลกซะอีกด้วยซ้ำแบบนี้ นี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์คิดว่าเป็นไปได้กัน และสุดท้ายคือการเอาไปใช้ operate กับงานบางอย่างที่มันซับซ้อนมากๆเป็นต้น นั่นคือสิ่งที่ว่าเป็นแนวคิดของ Data Center ตอนนี้ว่าเราใช้บนอวกาศ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะแบบว่าทำแบบ real time งานทั่วไปครับว่าเปิดโพสต์เว็บไซต์อะไรอย่างนี้ได้ครับ เรากลับมาคุยกันเรื่องของ Star Cloud กันดีกว่า ว่าทำไมเราถึงบอก Star Cloud เป็น Proof of Concept ตัวนี้ Star Cloud เป็นดาวเทียมของบริษัท Star Cloud และได้รับทุนจาก
อืม
NVIDIA ครับในการทดลองนี้โดย
ครับ ครับ
Star Cloud เนี่ยขนาดมันเท่ากับตู้เย็นตู้เล็ก
อ่าฮะ
ให้คุณนึกภาพว่าเป็นตู้เย็นในโรงแรมละกันเล็ก
ครับ อ่ามันก็คือดาวเทียมเล็กดวงหนึ่งอ่ะ
ๆ อืมแต่ไม่ใช่ CubeSat นะไม่ใช่ CubeSat size
อืม ครับ
แล้วก็ในนั้นติดตั้ง NVIDIA เอช หนึ่งร้อย ไว้อยู่
ครับ
หนึ่งตัว
อืม
เพื่อทำการทดลองตัวโมเดล Gemma ของ Google
อือฮึ
ว่าจะสามารถ run แอล แอล เอ็ม บนนั้นได้ไหม และมีความถูกต้องไหม โดยปัญหาที่มันจะเจอหลักๆ คือเรื่องหนึ่งพลังงาน สอง คือเรื่องของรังสีว่าจะเจอตัว soft error หรือ hard error หรือเปล่าบนนั้น แล้วจะแก้ปัญหาตัว error เหล่านี้ที่เจอในอวกาศอย่างไรบ้างครับ แล้วก็สุดท้ายคือเขาจะลองทดลองว่าถ้าเอาข้อมูลจากตัวดาวเทียมต่างๆ
อืม
ที่เป็นข้อมูล optical เนี่ยมารันบนนั้นจะเป็นยังไงบ้าง นี่คือตัว proof of concept ของตัว Star Cloud หนึ่ง และเขาคาดหวังว่าจะสามารถ operate ได้อย่างน้อย สิบเอ็ด เดือนบนนั้น
อืม
อืม และต่อไปคือภารกิจ Star Cloud สอง เป็นตัวภารกิจที่เขาจะทำให้มันใหญ่กว่าเดิม ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
อืม
ประมวลผลได้มากกว่าเดิม โดยเขาจะทำการทดลองทั้งการประมวลผลข้อมูลจากบนโลกขึ้นไป stream บนนั้น แล้วก็ทำการประมวลผลแล้วส่งกลับมาบนโลก
อืม อืมอืม
หรือการเอาข้อมูลจากดาวเทียมต่างๆ พวก observatory ต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ครับ
observatory พวกกล้อง
ครับ
ที่มันถ่ายพื้นผิว
อ่าอ่า
อ่า hyperspectral multispectral พวกนั้น หรือข้อมูล ซาร์ LiDAR พวกเนี้ย เอามาประมวลผลบนนั้น และส่งข้อมูลกลับมาบนโลก เพื่อทดลองว่าถ้าทำในระดับที่ใหญ่ขึ้นจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือตัว Star Cloud สอง และเขาเชื่อว่าเขาสามารถทำโปรเจกต์ Star Cloud ได้ในทศวรรษหน้า เร็วมากนะ ถ้าทศวรรษหน้าทำได้
ขนลุก คือคืองี้ คืองี้ผมจะบอกว่าผมอะขนลุกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าผมลองมานั่งนึกดูที่เราชอบแบบว่าอันนู้นจะ work ไหมเราตั้งคำถามอะไรต่างๆอะ คืองี้ เราไม่รู้หรอกวันที่เราพูดว่ามันจะ work ไม่ work แต่พอผมมองย้อนกลับไปในอดีตอะ ทุกอย่างมันปูทางมาจนถึงวันนี้ไม่ต้องย้อนไปไกลเลยผมย้อนไปสี่ปีที่แล้วผมได้มีโอกาส ทำงานแข่งขันอันหนึ่ง ชื่อว่า เอ ไอ Space Challenge คือเราได้พื้นที่ หนึ่ง ยู บนสถานีอวกาศนานาชาติแล้วข้างบนนั้นเนี่ยมีคอมพิวเตอร์ NVIDIA Jetson นะฮะซึ่งก็ก็เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กอารมณ์ประมาณแบบ Raspberry Pi อะไรเงี้ยอ่าเป็นตัว Jetson ก็ เป็น High Performance Computer ที่อยู่ในรูปแบบของบอร์ดขนาดเล็กนะครับสามารถที่จะ run เอ ไอ run อะไรได้ตอนนั้นโลกยังไม่ได้ hype กับ เอ ไอ มากยังไม่ได้มี ChatGPT คนทั่วไปยังแบบไม่ไม่ get ว่า เอ ไอ คืออะไรยังเข้าใจเป็นแบบ อะไรในเกมเหรอมีตัว เอ ไอ อะไรเงี้ยยังเข้าใจเป็นแบบนั้นอยู่ แต่ว่าการทดลองเนี้ยคือให้ ให้คนลองดูว่าการที่เรามี High Performance Computer อยู่บนวงโคจรอ่ะ มันจะนำไปสู่อะไรได้บ้าง แล้วตอนนั้นน่ะ เรายังไม่มีสิ่งที่เรียกว่า Starlink เราก็เลยรู้สึกว่าการมี High Performance Computer อยู่บนวงโคจรอ่ะมันไม่ได้มีประโยชน์มากเออแล้วเรามองว่ามันเป็น Edge Computer อย่างเดียวพอข้อมูลวิ่งมาจากสมมติว่ามาจากในสถานี process ก่อนที่จะลงโลกยังไม่เอาข้อมูลทั้งก้อนลงโลกเพราะว่ามันเปลือง Data ปลายๆใช่ไหมเราก็มองว่าโอเคแอปพลิเคชันมีอะไรบ้างตอนนั้นแอปพลิเคชันที่ผมนึกออกน้อยมาก แล้วก็ผู้เข้าร่วมแข่งขันก็ไอเดียก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่พอฟังคุณอิงพูดฟังเรื่องของ Star Cloud ฟังเรื่องของการเติบโตของ Starlink ที่ตอนนี้มีดาวเทียมกว่า เจ็ดพัน แปดพัน ดวงอยู่บนวงโคจรและ Starlink กำลังจะดวงใหญ่ขึ้นทุกวันกำลังจะมี Data Center อยู่บนอวกาศและดาวเทียมสำรวจโลก hardcore ขึ้นทุกวัน มันหมายความว่าตอนนี้คำว่าโลกกับอวกาศอ่ะมันจะ seamless มากเลย เรากำลังจะลิงก์กับอวกาศโดยที่เราจะไม่คิดได้ซ้ำคำว่า cloud ของเราเนี่ยที่แปลว่าก้อนเมฆเนี่ยมันจะไม่ใช่แปลว่าก้อนเมฆบนโลกจริงๆแต่มันจะกลายเป็น cloud ที่อยู่ใน space ผมว่าเราจะนึกไม่ออกเลยว่าสี่ปีข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
เพราะว่าจริงๆ ผมพูดอย่างนี้ว่ามันเป็น concept ที่ NASA อี เอ เอ JAXA
อืม
Roscosmos หรือทุกคนอะอยากทำมานานแล้วคือการให้ยานอวกาศของเขาอะแรงพอที่จะสามารถ run อะไรบางอย่างได้
อืม อืม
บนนั้นแล้วสามารถส่ง result ได้ไม่ใช่ raw data เขาต้องการส่ง result เพราะว่าบางทีการส่งข้อมูลมัน
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
มันยากมากครับนั้นถ้าเกิดเขาสามารถส่ง result ได้อะ มันจะทำให้การสำรวจอวกาศมันดีขึ้น หรือแม้แต่ที่ผมเคยเล่าในตอน
ใช่
เอ ไอ ว่า อี เอส เอ อยากสร้าง เอ ไอ ยานอวกาศที่สามารถมี เอ ไอ ควบคุมได้ที่มันสามารถแบบปิดท่าแปลกๆได้ เพื่อให้มันสามารถบินแบบ ไปลงในจุดที่มันสนใจได้จริงๆแบบนั้นน่ะ
อ่า
นั่นคือสิ่งที่เราอยาก เพราะมันจะแบบว่าผลักดันอนาคตของมนุษยชาติไปได้ อีกไกลมากๆ ดังนั้นคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูง High Performance Computer พวกเนี้ย มันเลยเป็นสิ่งที่ จำเป็นต่อการพัฒนาของมนุษยชาติ อย่างมาก มากๆ
นี่เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตบน ดาวหลายดวง
อืม
ถ้าผมอยู่บนดาวอังคารแล้วผมอยากดู Netflix อย่างเงี้ย มันก็ต้องมี ซี ดี เอ็น หรือว่า Content Delivery Network ที่มันสามารถที่จะ
ใช่
sync ข้อมูลกัน เราอาจจะมีไอ้ Data Center แบบเนี้ยอยู่บนวงโคจรโลกอยู่บนวงโคจรดาวอังคาร แล้วมันก็อาจจะคุยกันด้วยโปรโตคอลการสื่อสารที่ที่มัน high throughput มากๆ ที่มันสามารถที่จะเป็น laser communication หรืออะไรที่มันแบบ มันส่งข้อมูลหากันได้แบบ ได้เยอะมากๆอ่ะนี่มันปฏิวัติวงวงการทุกอย่างเลยอ่ะคุณอิง เอาง่ายๆผมว่า ย้อนกลับไปในยุคที่เรามีดาวเทียมอ่ะดาวเทียมอย่างแบบไทยคมไทยคมสี่เอ่อ high throughput ดาวเทียมดวงแรกของโลก ให้ข้อมูลระดับ terabit per sec ได้ คือตอนนั้นมันมันว้าวมากเลยนะ แล้วตอนนี้เราทุกทุกอย่างมันจะกลายเป็นแบบ seamless ยิ่งกว่าเดิมอีกอะ ว้าว
เผลอๆอนาคตผมอาจจะต้องไป train เอ ไอ บน อวกาศก็ได้
อืม
ใครจะรู้ล่ะ ดังนั้นจริงๆ คนมองไม่ค่อยออกหรอกว่า
อืม
เราใช้ข้อมูลระดับเพตาไบต์ต่อวันมันมานานขนาดไหนแล้ว
อืม
วันก่อนผมมีเพื่อนมาจาก บริษัทวูเว่น
ครับ
ของโตโยต้าครับ
อืม
เป็นบริษัทที่ทำเรื่องอนาคตของโตโยต้า
อืม
เขาบอกว่าเขาทำ infrastructure ให้ที่นั่นอะ ข้อมูลแค่รถ autonomous driving อะ
อ่าฮะ
เก็บข้อมูลอะ ไม่ได้ใส่แบบ เอส เอส ดี ใส่เข้าไปในการเก็บข้อมูลในการวิ่งแต่ละครั้งนะ
ครับ
เขาต้องใส่เทป magnetic tape อะ
อ๋อเพราะมันเยอะมาก
เพราะว่าข้อมูลที่วิ่งกลับมาแค่วิ่งรอบเมืองอย่างเดียวอะแค่อันนั้นอันเดียวนะ กลับมาห้าเพตาไบต์แล้วเมืองเมืองนั้นใน Woven City ของ Toyota มันรองรับข้อมูลระดับ สิบ เพตาไบต์ต่อวัน เพราะว่ามันมี ไอ โอ ที ทุกอย่างเสาไฟมี ไอ โอ ที มี
อ่า
ทุกอย่างมี ไอ โอ ที หลอดไฟ ไอ โอ ที ทุกอย่าง ไอ โอ ที หมดเลยข้อมูลทุกอย่างเราเออมันคืออย่างนั้น
<laughs> โถส้วมอะไร โอ้มีคนเปิดกดชักโครกกี่ครั้ง
คือมันเป็นอย่างนั้น
ครับ
ข้อมูลแบบเพตาไบต์ต่อวันในการ run ข้อมูลทุกอย่างแล้วทุกอย่างใช้คอมพิวเตอร์ประมวลผลตลอดเวลาครับ
อ่า ครับ ว้าว น่าทึ่งมาก อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ผม ผมว่ามันมันสะท้อนว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยีที่เรากำลังพูดถึงกันวันนี้ว่ามันมันดูน่าทึ่งมันดูว้าวอะ พอผ่านไป สี่ห้า ปีมันจะกลายเป็นเรื่องปกติ อย่างเช่น Starlink ผมยกตัวอย่างเลย ตอนนั้นทุกคนแบบมันจะเป็นไปได้เหรอ Starlink แบบ หมื่น ดวงบนวงโคจรทุกวันนี้มันเป็นไปแล้วอะนะครับก็รอดูครับว่าโปรเจกต์
อืม
Data Center ในอวกาศ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆ Star Cloud หนึ่งขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีสตาร์ทอัพรายอื่นแบบตามเข้ามา เพื่อที่จะทำ feasibility การศึกษา study ต่างๆ แล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งในเทรนด์ที่ ผมว่าถ้าใครที่เก่งเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะโดนจับจองตัวในอนาคตนะ เรื่องของการเอา skill ความรู้เกี่ยวกับอวกาศเอ่อ computer science เอ่อ data science แล้วก็พวกฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยก็น่าจะเป็น demand ที่ต้องการของโลกเราในอนาคต นะครับ
อืม
อืม ดังนั้นคุณไม่ต้องไม่ต้องอาจจะไม่ต้องไปเรียนเรื่องเรื่อง เอ ไอ แบบ เอ ไอ เอ ไอ แต่ว่าคุณไปเรียนว่าเราจะจัดการกับ การรับมือกับ เอ ไอ จำนวนมากที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ยังไง
<laughs>
<laughs> Back to basic อะกลับไปผลิต ซี พี ยู กัน
เลยกลับไปถือปืน
กลับไปถือปืนดีกว่า
Independent Day
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตอนนะครับ ก็ดีใจมากที่คุณอิงเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง ก็ได้ความเชี่ยวชาญจากทางด้านฝั่งเซมิคอนดักเตอร์จากคุณอิงด้วย
<laughs> ไม่ผมไม่เชี่ยวชาญขนาดนั้นคุณ ผมไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรขนาดนั้น
ครับก็ติดตามพวกเราได้สองคนนะครับ ผ่านทางรายการ Starstuff เรื่องเล่าจากดวงดาวครับ บนช่องทาง Podcast ที่ทุกคนกำลังฟังกันอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็บน YouTube ของ Thai PBS Podcast นะครับ เว็บไซต์ thaipbspodcast ดอท คอม ด้วยครับ ตอนนี้ผมเติ้ลณัฐนนท์ดวงสูงเนินครับ
ผมอิงเจียรศิลป์อัศวกุลครับ
ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ